ทีนี้พอพระองค์พิจารณาดูอย่างนั้นเสร็จ มหากรุณาของพระองค์นี้ก็เกิดขึ้น ที่เรียกว่าพระองค์นี้บรรลุแล้วจะช่วยให้ผู้อื่นบรรลุด้วยนี่นะจะช่วยให้ผู้อื่นบรรลุได้ยังไงแล้วก็พิจารณาถึงความเป็นไปของสัตว์ทั้งหลายก่อน ว่าปกติสัตว์นี่เป็นยังไงคือความเป็นอยู่ของสรรพสัตว์ทั้งหลายเนี่ยเป็นยังไง ก็ เหมือนอย่างว่านะผู้การขับรถไปก็ดูข้างถนนนี่จะไปช่วยพวกนี้ให้มันรู้อริยสัจได้ยังไง มันเขาเล่นกีฬากันนี่เอ๊ะจะช่วยคนเหล่านี้ให้บรรลุอริยสัจได้ยังไงเนี่ยนะ หรือว่าเขากำลังดูไอ้มหกรรมอะไรทั้งหลายแหละในโลกเนี่ยนะที่เพลิดเพลินกันเต็มที่สนุกมีความสุขเนี่ย จะช่วยให้เขาเหล่านั้นอ่ะที่ดูที่เพลิดเพลินในการดูเพลิดเพลินในการฟังเนี่ยเป็นต้นเนี่ย ให้เขาเข้าใจอริยสัจได้ยังไง อันนี้นี่พูดถึงแบบถ้าเปรียบแบบยุคนี้นะของสมัยพุทธกาลเนี่ยพระองค์ก็พิจารณา ในสัตว์ทุกภพภูมิในตลอดสรรพสัตว์ทั้งหมดในโลกธาตุเป็นอเนก ด้วยพุทธจักษุพุทธจักษุก็คืออาสยานุสยญาณกับ อินทรียโปรปริยติญาณอย่างดูอัธยาศัยอนุสัยจริตอธิมุตของสรรพสัตว์ทั้งหมด แล้วดูว่าอินทรีย์เนี่ยนะศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญานี่แค่ไหน มีมากหรือมีน้อยสงเคราะห์ได้ไหมสอนได้หรือสอนไม่ได้ อันนี้พระองค์ก็พิจารณา พอพิจารณาสิ่งที่เห็นเหมือนกันหมดคือในโลกสูตรขุททกนิกายคัมภีร์อุทานเนี่ยนะข้อ84กล่าวว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าหลังจากออกจากสมาธิคืออรหัตผลสมาธิก็พิจารณาอย่างที่กล่าวไปตรวจดูสัตว์โลกด้วยพุทธจักษุได้ทรงเห็นหมู่สัตว์ผู้เดือดร้อนอยู่ด้วยความเดือดร้อนเป็นอันมาก คือเมื่อพิจารณาดูหมดแล้วไม่มีใครไม่เดือดร้อนเลย ตั้งกับนรกจนถึงสำนวนว่าภวัคคพรหมเนี่ยนะเดือดร้อนกันหมดอ่ะ ไอ้คำว่าเดือดร้อนในที่นี้ก็คือปีลนัตโถนะท่านเห็นเป็นความเดือดร้อนหมดเลย สัตว์ทั้งหลายโดยปกติในกามาวจรภูมิเนี่ยเป็นสัตว์ที่เดือดร้อนด้วย ชาติชราพยาธิมรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสและอุปายาสอยู่เนืองๆทุกเหล่านี้ไม่กันดาร สำหรับพรหมทั้งหลายเนี่ยถามว่าเขามีความสุขใช่ไหมใช่เขาบริบูรณ์ไปด้วยสุขเวทนา แต่ว่าในหมู่พรหมทั้งหลายก็ยังมีราคะอยู่ ราคะก็เป็นตัวที่เป็นเหตุแห่งความเบียดเบียนอยู่ มันเหมือนกับว่าเขาแค่ได้ยาลดไข้ไปเท่านั้นเองได้ยาลดไข้ซึ่งหรือบรรเทาปวดนะ ก็คือบรรเทาปวดแต่หมายความว่าถ้าเขายังมีฉันทราคะในอุปาทานขันธ์ก็ต้องเวียนกลับมาปวดอีกอยู่ดีซึ่ง อายุของการเกิดในพรหมโลกก็มีเงื่อนไขที่จำกัดว่ามีอายุที่ชัดเจนเมื่อมีอายุที่ชัดเจนนั้นก็ประกาศถึงว่า ไม่นานนะเขาจะเวียนกลับมาหาความทุกข์เหล่านั้นอีก